ก็วันนี้มาแวะมาเยี่ยมพี่น้องกันนะคะบ้านจโลกันที่ตำบลด่านก็ได้อพยพมานะคะด้วยความที่ว่าทุกคนก็ยังกังวลอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ยังไม่กล้าอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
แต่เราก็บอกอยู่ว่าจริงๆอ่ะเราอยากให้การสื่อสาร ในจังหวัดชายแดนนะคะขอให้สื่อสารไปเป็นแนวทาง เหมือนกันมาถึงกันก็คืออาจจะมีการประชุมร่วมกันแล้วเพื่อจะสื่อสารข้อมูลมาเพราะบางทีก็บอกว่าอุบลมีเหตุแล้วก็ส่งข่าวมาโดยที่ว่าจริงเท็จเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ในแต่ละจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเราเนี่ยได้มีการสื่อสารถึงกันโดยที่ว่าอยากให้มันเป็นข่าวที่ ถึงชาวบ้านได้โดยตรงเพราะตอนนี้ข่าวในโซเชียลมันค่อนข้างเยอะมากก็ทำให้พี่น้องเราเกิดความกังวลใจนะคะเพราะว่าอยู่ๆเดี๋ยวก็มีข่าวแล้วเดี๋ยวก็ต้องอพยพแล้วคือทุกคนอยู่บนสถานการณ์ข่าวที่อาจจะยังไม่ได้กรองมาจริงๆทำให้ทุกคนไม่กล้าที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องอพยพออกมาอยู่ในเขตเมืองนะคะมันก็เป็นความลำบากของพี่น้องเราเพราะว่าถามว่าอยู่ที่บ้านน่ะถึงแม้จะอะไรก็ตามแต่เราทุกคนก็ยังมีความสุขที่จะอยู่บ้านตัวเองได้ทำมาหากินตามวิถีของพี่น้องตามชายแดนของเราคืออย่างน้อยอาชีพการเกษตรเราก็ทำงานได้ทุกวันนะคะตอนนี้ก็รอเงินเยียวยานะคะทุกคนรอคอยเงินเยียวยาครัวเรือนละ 5,000 แต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านก็บอกแล้วว่าอันนี้ก็คือนโยบายเรื่องแรกเลยที่ท่านจะเร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องชายแดนก็ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลที่ท่านได้เห็นถึงความจำเป็นแล้วก็ได้เห็นถึงความลำบากของพี่น้องชายแดนของเราอย่างน้อยได้เงินตรงนี้มาก็จะได้ใช้จ่ายในครัวเรือนก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีและอีกเรื่องหนึ่งที่ดีนะคะก็ฝากบอกเลยว่า นโยบายคนละครึ่งพลัสรอบนี้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ปกติจะได้เงิน300 บาท
ค่ะ
ก็จะเพิ่มเป็นอีก 1,700 บาทเป็น 2,000 บาทให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีใจนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มองเห็นถึงคนที่ มีความลำบากได้เดือนละ 300เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้พอใช้นะคะก็ต้องขอบคุณแล้วก็อยากให้พี่น้องในชายแดนนะคะมีอะไรยังไงติดตามข่าวโดยตรงจากผู้นำชุมชนนะคะช่องทางเดียวอยากเห็นสื่อสารกันช่องทางเดียวก็คือในชุมชนหมู่บ้านเราเพราะนั่นจะเป็นข่าวจริงที่ทำให้พวกเราไม่สับสนแล้วก็ไม่เกิดความวิตกกังวลเกินไปค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็
ขอบคุณค่ะ
เห็นชาวบ้านก็บอกว่าอยากฝาก นายฐานะที่ท่านเป็นสสฝ่ายรัฐบาล ฝากว่าเงิน 5,000 เมื่อไหร่จะได้ครับฝากกับสสเลยครับผม
อ๋อ
<laughs>
ฝากสสหรือให้สสฝาก
ก็
ได้เร็ว